ต้องร้อยสี่สิบ
เดินไปปราสาทกันนะคะ
ก็สองชั่วโมงเลย
มากกว่านั้นนะ
มากกว่านั้นเพราะมันเป็น
เนี่ย อู้มันใหญ่อยู่นะ
แย่หมดเลย
นี่ เฮ้ย เราอยู่นี่ เราต้องเดิน เกวย พร้อมไหมคุณสุภรัตน์ พร้อม พร้อมที่ไหนล่ะ หนูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ ใส่ชุดซามูไรไหมนอนกัน เสื้อได้แล้วน่ะ ก็คือต้องเดิน ไกลอยู่ เฮ้ยปราสาทที่นี่เขาแบบเหมือนอยู่ในเขาเลยอะ คือจะมีแบบแม่น้ำริม ไม่ใช่สิเหมือนกับเขาขุดคลองรอบไว้อะ นี่คือคือคลอง แล้วเขียวๆที่ทุกคนเห็นนั่นอะคือกำแพง กั้น โหมีความลึกลับซับซ้อนอยู่นะเนี่ย เดินไปจ้ะ ถ้าทางจะเดินไกลนะคะ นิดนึงครับไม่นิดแต่หนูไม่เชื่อ นี่ นี่คือปราสาทชั้นแรก เดินตามทางมาเรื่อยๆค่อยจะถึงประตู เข้าปราสาทจริงๆ มามาเห็นยัง ที่เนี่ยเขาเป็นสะพานลอดคลองไว้ข้างๆด้วยนะเหมือนบ้านเราเลย
อืมใช่
เห็นปะเนี่ยคือสะพานเข้าไปเนี่ยเป็นคลองรอบปราสาทไว้
ดูปราสาทหลายๆอันที่มันอายุแบบหลายร้อยปีอ่ะก็จะเป็นเหมือนบ้านเราหมดก็
ลอกคลองไว้ข้างรอบเหรอเพื่ออะไรกัน
ไม่หนึ่งการสอง มันเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งอ่ะ
แต่นี่เป็นมีแต่พวกแบบชนชั้นกษัตริย์อะที่มีอ่ะ
อ๋อหมายถึงน้ำ
นี่กำลังจะเอา
สิทำได้
แบบว่านะนิดนึง แม่แต่คลองเราก็เล็กใช่ไหมล่ะเออ
คลองคลองเขานี่คือแบบนู่น
เรียกเราว่าขุนนางก็พอ
เออบ้านเราจะเป็นขุนนางอาจจะเป็นแบบเสนาบดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ถ้าเทียบยุคนั้นนะคลองบ้านเราเล็กมาก
ของบ้านเราเป็นชนชั้นนางเอ้นางกำนัน
นะครับ น่าเกลียดจริง
หมอยา
เออหมอยาหมอยาหมอหลวงหมอหลวงเออตำหนักแพทย์เออ
ตำหนักแพทย์มันต้องเล็กดิ
โอซาก้านี่คือเดิน เดินเดินเหนื่อย
โรยเหรอนนท์ ต้องโรยเยอะเลยนะ
ดูความหนาของหินดิ กำแพงอะเนาะ ดู เราเดินมา
ดูดิมอสเขาเจริญเติบโตได้ดีมากอะ
เสียงจิ้งหรีดอะเนาะ
ถ้าคุณอยากย้ายประเทศก็
ถึงแล้ว เออ
โอ้ยเขาไม่ให้เข้านี่
ประเทศเนี้ย
โอ้ดูนี่สิ
เพราะแต่ละเมืองจะมีปราสาทนะครับที่
โทเรอิโท
นี่
ว่าจะโดน
เรอิ
ปราสาทของกษัตริย์องค์ที่เราไป
ทำลาย
สุสานเขาอะ
อ๋อโทกุกาวะเอีเยสึ
โชกุน
โชกุนไม่ใช่กษัตริย์นะ
นะครับ
อืมปราสาทเขาอยู่ไหน
ไม่ใช่กษัตริย์
เขาเป็นนักรบกู
ไม่ใช่
เป็น
รู้แต่ตอนหลังเขา
นี่ เอสึ
ประชาชนปกครองกันไป เขายังทิ้งไว้ที่เดิม
ปราสาทเป็นเหมือนสมมติเทพ
เป็นสมมติ
สนใจซื้อของหน้าปราสาทมากกว่านะ
ตัวเล็กมากอะดูดิ อยู่ไกลแค่ไหน
ก็ไม่ขึ้นได้ไหมยืนถ่ายรูปข้างหน้าก็พอแล้วก็เดินซื้อของตรงนี้แหละไม่ต้องเข้าไปหรอก
มันเป็นพิพิธภัณฑ์แอร์นะ
ในส่วนของเมือง
หรือเราจะไป
อาว
ถึงแล้
ดูชาแทนเราจะไปกินชาแทนไหม
ว อืม
จะไป
โอ้แตงกวาดอง อืมคุณโหแตงกวาดองน่ากินมาก
เจ้าจิ้งจอก
โอ้นแก้วสาเกเอาไหมคะ อืม
ของปลอมมันก็มีเสน่ห์ของของปลอมนะ
สวยแต่เฉมอ่ะ สวยแต่เฉม
เป็นยังไงวะเฉิม
ก็เฉมก็คือเฉมอ่ะ
มาว่ามันก็โอเคนะ
เอา วาราบิโมจิใช่ไหม เอาที่หนึ่งค่ะ
อ่า
เท่าไหร่คะ
เอาเอา
เขาก็จะโรยผงให้ อาริกาโต ขอบคุณค่ะอาริกาโต ไปแล้ว โอ้ขายสาเกแต่หัววันเลยนะ เราได้นี่มาแล้ว
การ์ดนนท์บอกว่าอยากไปกินชา
จ๋า ค่ะไปสิคะ
จีนชัด
นนท์ที่แม่บอกว่าอร่อยชิมดิ ชิมหนึ่งคำ
ๆนางบอกว่าอร่อย เขาให้แก้วมาเลยเหรอวะกัด
ใช่คนละคำคนละคำให้มาชิมด้วยนนท์
จริงเหรอไม่เป็นไรให้นนท์กินเลยแต่ม้าหมายถึงว่าเขาให้แก้วมาด้วยเหรอ
กัดกินด้วย ใช่
โหโคตรเจ๋งอ่ะ
พี่แกกินด้วยพี่แกก็ยังไม่ได้กินมากินชากัน
ขอบอกได้เลยว่าแม่งขม
ก็จ่ายตังค์
เคยมาแล้วรอบนึง
จ่ายก็จ่ายดิ
มามาจ่ายให้ กี่คนวะผู้หญิงด้วยใช่ไหม
มากินชากันห้าคน
ไม่ไม่เป็นไรครับเข้าเลยครับผมไม่ อิ่มมาก
ไม่อ่ะ
อิ่มคัตสึตะกี้อิ่ม
คือหมูอ่ะ
บอกเขาอยู่ไทยนานไปแล้ว
อืม นี่ร้าน ญี่ปุ่นเดี๋ยวจะไปนั่งกินชงชา
เย็น
ร้อนร้อนสองเย็นสอง
ครับตัด
อืม
เนี่ยให้พี่จะทำตอนแหลอย่างนี้บ้างได้ไหม
เล็กๆอ่ะ
มันก็ได้แหละ
เออ มันน่ารักนี่ออกนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาให้เขาทำสวนอย่างนี้ให้ที่บ้านนะนะ
ไม่เอา
ทำไม เพราะ
ไม่เอาน้ำอ่ะ
เพราะ
ไม่ถึงหมาดิ แต่หมากัดแตกได้
โอ้ นี่เล็กจังเลยอ่ะ
หมาที่ชื่อว่าเพนนี รู้ไหมเขาทำกัน
นี่เดี๋ยวเรากินชาวิวนี้เลย เออ อืม นั่งกินชากัน ด้วยวิวนี้ นี่คือแบบเย็น โอ้ นี่น้ำแข็งเหรอ
เออเท่ไหมเหมือน
ใช่แล้ว
เออ
เหรียญไหม
เหมือนมาก นี่นั่งจิบชา วิวนี้ ดูสิ อืม ขม โอเค เดินชมเสร็จแล้ว เพราะว่าเข้าไปในตัวปราสาทไม่ได้ แล้วก็เข้าได้รอบๆ แต่ว่าขี้เกียจเดินนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปรอบๆ กินชาแล้วก็คือทำครบแล้ว และตอนนี้ก็ได้เวลาอันดีงามในการ เดินกลับนะคะ
นั่งรถสามชั่วโมง
ไม่ค่ะ เดินกลับไปช้อปปิ้งร้าน souvenir ก่อน เออมาถึงปราสาทเราจะไม่ซื้อของไม่ได้นะ ไป ไปช้อปปิ้งกัน โอเค เดี๋ยวไปดูร้านขายของฝาก อุ้ยเขามีกิจกรรมเปเปอร์มาเช่ให้ใส่นะ แต่เราไม่ว่างพอที่จะทำ โหมา น่ารักจังเลย เออ นี่ขนมนี่ที่เขาเป็นม้วนๆ มาช้อปปิ้งกัน นี่กระปุก น้องวัว กระเป๋าเงิน signature ซื้อไปฝาก น่ารักดี อุ้ย กางเกงใน กางเกงในอ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นร้านแก้วเกิร์ลต่างๆ โอ้ สวยจังเลย แต่ราคาแรงอยู่นะ สองพันเยน เฮ้ย แมส ลายวัว
เอาบอก อย่าเลย
ขนมลวงเริงต่างๆ แต่ขนมน่าจะไม่ได้ซื้อแล้วเพราะซื้อไปเยอะแล้ว เอ้ย ตุ๊กตาล้มลุก นี่ ปราสาทว่า ฉันมาถึงปราสาทที่นี่แล้วนะ เนี่ยในนี้ก็จะมีขนม เหมือนกับเป็นถ้าจะซื้อของฝากเมืองนี้นะ มาที่นี่นะจบเลย คือมีครบทุกอย่างที่ที่เห็นอะ นี่กันก็ได้ตามนี้เป็นของฝากเบาๆ
อะไรวะไม่ได้หรอ
ซื้อนิดเดียวจะหกเจ็ดพันเยนละ แสดงว่าของที่นี่มีราคาสูง
ฮัลโหล กิน <laughs> นี่นี่นี่
นี่ไงมี คุณคุณเขาอยากกินอ่าอันเนี้ย
เออ ไม่จะบอกว่านิสัยไม่ดี แบบผีตัวเองเดินมาหามาบอกจะกินอันนี้แล้วบอกว่าแล้วไม่ไปหาเจ้าของวะเนี่ยต้องมาหากูไว้กูซื้อ
ไม่ว่าหนูมัวแต่ถ่ายวิดีโอไง
งากล้องดับเลยสมน้ำหน้า
กล้องดับ จนงง อันนี้ก็คือเมเปิลที่เราเห็นเขาทำสดๆด้านหลัง ส่วนอันนี้ก็คือ
จริงเหรอเขาทำสดๆด้านหลังเลยเหรอ
ใช่ตอนที่เราเดินผ่านอ่ะ มันมีคนเปิดให้แกะให้หนูหน่อย
แต่อันเนี้ยเขาให้กูหยิบโดยที่เขาไม่บอกกูว่าข้างในคืออะไรฉะนั้นมึงเซอร์ไพรส์กูแน่เลย
แต่เนี้ยเป็นขนมขนมเค้กเห็นเลยว่าเป็นชั้นๆ อ่ะ เปิดหนึ่งสองสาม เปิดไม่ได้ด้วย
มันคืออะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขนมแหละ ไปลองชิม
ก็รู้ว่าขนม
ฮะ
อ๋ออันนี้นนท์อยากกินใช่
มากินกัน
อ๋
อันนี้แหละที่นนท์
อ๋อ
อ
อายอ
เยอะโร
เออให้เขากินด้วย
ยำโร
นี่อ่ะคนละชิ้นคนละชิ้นคนละชิ้น
บางปูเฮงเล็ก มินิบะมินิบางปูเฮง
นิสัย
นี่ค่ะกินด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับครับผม
ค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมครับ
ไอ้เหี้ยวนกลับเขาไปซื้อไม่ทันนะ อ่ะชิมชิมชิม
ไม่วนหรอก ผีก็เพียงต้องซื้อ
อ่ะน้องกัน
พรุ่งนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะใช้เวลาในเซนไดทั้งวันครับ
อืม
โอเคโอ้ยนี่มีไส้ด้วย
เพราะว่านะครับแล้วก็เก็บผลไม้ไม่ได้เก็บใช่ไหมครับ
นี่มีไส้ด้วย ไม่เก็บอ่ะ
อืมอร่อย
อ่า เราก็เลยไป
ให้คัสตาร์ดเนาะ
อ่าตอก
อืม
อิโรฮาโยกุโจะเจาะอิซากา
คราวหน้าเราให้ผีเลือกเนาะ
อืม
ยะอะไรพวกเนี้ย
ดูท่าทางผีเลือกดีกว่าเรา
ให้นางเลือกของกินอร่อยให้ได้เลย
แล้วก็ช้อปปิ้งในเซนได
อืม
เพราะพรุ่งนี้จะมาเอา
อันนี้เป็นอีกอันที่มีไส้เหมือนกัน อืม อันนี้แป้งจะแบบเป็นชั้นๆ
พรุ่งนี้ก็น่า